สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันเสาร์ที่หกพฤษภาคมนะฮะ <laughs> ก็เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เวลาไปเมืองโบราณแล้วนะได้เวลาไปถ่ายวิดีโอได้เวลานั่งรถต่อไปต่อมานะฮะและนอกจากนั้นก่อนแต่ก่อนหน้านั้นต้องเออ ก่อนหน้านั้นต้องไป ไปเลือกตั้งก่อนนะฮะเออตอนเช้าเดี๋ยว ตื่นเช้าแต่แม่ปลุกแล้วเดี๋ยว นั่งรถออกไปเลือกตั้งเลยแล้วก็ แล้วก็พอเลือกตั้งเสร็จก็เดี๋ยวแม่ก็กลับมาส่งที่ร้านแล้วเดี๋ยวผมก็เดินไปขึ้นรถต่ออะไรนั่นเลยนะฮะจัดของอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ นี่ก็คอมพวกอะไรอยู่ในนี้นะฮะคอมเสื้อผ้าอะไรสีฟ้าแล้วนี้แล้วก็ของปกติที่ชาร์จหูฟังอะไรอยู่แล้วนะฮะส่วนพัดลมก็พัดลมอันเล็กชาร์จอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าผมว่าที่เมืองโบราณน่าจะร้อนแล้วนะฮะแล้วก็ในกระเป๋านี่ผมเตรียมร่มไว้สองอันแล้วนะฮะเพราะว่าแดดน่าจะแดดน่าจะแรงนะฮะก็ เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก็ นั่นแหละก็สงสัยนะว่าผมเตรียมเสื้อผ้าเอาคอมแล้วก็เอาคอมไปด้วยทำไมนะผมว่า ผมเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมน่าจะไปค้างที่เอ่อ ที่แถวแถวกรุงเทพที่แถวแถวสมุทรปราการนะฮะเพราะว่า มันต่อรถเยอะไงผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยว มันน่าจะอยู่เย็นๆแหละแล้วแบบพอมันถ้าเกิดมันใกล้ๆเย็นๆแล้วผมก็ไม่อยากต่อรถหลายๆอันแล้วก็พยายามรีบกลับมาแบบนี้ก็เลยเดี๋ยวผมไปหาพวกเอ่อโรงแรมหรืออะไรนอนก่อนสักคืนสองคืนก็ได้นะฮะอาจจะอยู่สองคืนนะเพราะว่าเอ่อ อ่าไม่รู้แต่ผมอุตส่าห์ออกไปแถวนั้นแล้วผมก็เลยอยากจะไปตั้งรถเที่ยววันที่สองนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาคอมไปด้วยไงแล้วเดี๋ยวคืน ก็หมายความว่าเดี๋ยวคืนวันที่คืนพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวตอนอยู่โรงแรมอะไรเงี้ยเดี๋ยวตัดต่อวิดีโอให้มันเสร็จแล้วส่งอาจารย์ไปเลยนะฮะไอวิดีโอเมืองโบราณเนี่ยอืมแต่นั่นแหละฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ หลายอย่างนะพรุ่งนี้น่าจะถ่ายเยอะอยู่นะฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอแทนกันเร็วนะฮะไม่ได้เจอตั้งนานแล้วช่วงนี้เพิ่งจะตัด vlog ที่ไปถ่ายรูปด้วยกันมาก็เลยเอ่อยิ่งอยากเจอมากกว่าเดิมนะฮะ <laughs> เอ้ยนั่นแหละฮะ เพื่อนนะมันก็ ทำให้รู้สึกดีนะ การที่ไม่ได้เจอนานๆก็ทำให้อยากเจออีกนะฮะ เออแต่ผมเดี๋ยวผมไปนอนแล้วผมจัดที่นอนจัดอะไรของผมเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้างั้นก็เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวต้องสระผมนะนี่ก็ดึกแล้วล่ะพรุ่งนี้ต้องรีบตื่นก่อนต้องออกไป ออกไปต้องเลือกออกรถไปเลือกตั้งก่อนแปดโมงอ่ะ ต้องรีบๆไปนะฮะจะได้ จะได้ไปถึงไอ้ที่เมืองโบราณเร็วๆนะฮะเออแต่นะฮะผมไปนอนไปไปอาบน้ำนอนละถ้าไงเอาไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ